พี่กวินมาที่กริฟฟินดอร์ประชาอุทิศนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นไง
วันนี้พี่กวินมาร้านใจแอนนะครับประชาอุทิศนะมาเราเข้าไปลุยกันเลย เอ้ยวันนี้น่าจะมา ลองดูนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็หลักๆก็จะให้เป็นงานเกาะนี่มีป้ายชนะเลิศอันดับ3
มา โอ้โหย เรามาเปิดดูเลยไหม ขาคู่นี้มันแรงเออมา